สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand ครับ คลิปนี้ก็จะพามาปั่นนาครับนี่ครับขอเจ้าของนะครับเฮ็ดนาปังนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสี่ไร่นะครับสี่ไร่น้อยๆนะครับ นี่พอดีล่อเขาปลูกมันงอกนะครับ นี่ก็ถือว่าได้การแล้วก็ออกมานะครับ พอดีมีของเหรียญใหม่มานำเสนอนะครับ เฮ็ดแบบนี้ดีบอนะครับนี่ครับ แขนปรับสองข้างนะครับ สอบถามผู้ฮู้นะครับ สอบถามผู้รู้นะครับ สอบถามผู้รู้นะครับ อันนี้ผมกับบ่ฮู้นะครับ ว่าสีดีบ่ดีนะครับ แต่ว่าผมเฮ็ดใส่เบิ่งนะครับ นี่นะครับ แขนปรับ ตัวนี้ผมเฮ็ดเป็นแขนปรับสองข้างนะครับ ปรับได้สองฝั่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ของผมสามารถปรับได้สองฝั่งนะครับซ้ายและขวาปรับได้นะครับ ถ้าเดิมๆนะครับ ถ้าของเดิมมันจะปรับได้ข้างขวาข้างเดียวนะครับข้างซ้ายจะปรับบ่ได้นะครับ แต่ว่าสิมีหู้ระดับ สามหู้นะครับ แต่ตัวนี้ผมเฮ็ด ปรับได้ถึงสองฝั่งนะครับซ้ายขวาปรับได้นะครับ ซ้ายขวาปรับได้ถึงสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวาปรับได้นะครับ แต่ก่อนมันจะปรับได้ข้างขวาข้างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ เฮ็ดเองนะครับ ตัวนี้บ่ได้ซื้อมานะครับซื้อแต่อุปกรณ์ส่วนหนึ่งมานะครับนี่ครับ ชุดเกลียวนะครับ ชุดเกลียวเหลี่ยมนะครับนี่ครับ เกลียวนะครับ นี่เกลียว เกลียวก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ เกลียวตัวนี้นะครับ ผู้ใดอยาก ลองเอาไปเฮ็ดตามเบิ่งกะ นี่ครับถือว่าใส่ดีนะครับ ตัดเอาของเก่านะครับ นี่ครับของเก่าของเก่าผมก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวนี้ ทั้งสองอันเลยนะครับ ของเก่าก็เป็นตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ ใส่ของเก่านะครับ ตัวนี้ ตัดใส่ใหม่นะครับ ตัวนี้เกลียวซื้อมานะครับ ตัวละ ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แถวบ้านนะครับ แต่ว่าเขตอื่นผมกับบ่ฮู้คือกันนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แต่ว่าอยู่หมู่อื่นกับบ่ฮู้คือกันนะครับ นี่ครับกับคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับ ว่ามันดีบ่ดีนะครับกับบ่ฮู้นะครับ ดีบ่ดีผมบ่ฮู้นะครับ แต่ว่า ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ถามว่าประโยชน์มันใส่ตัวใดใดเนี่ยนะครับก็ เดี๋ยวสิมาฟังตามๆกันเบิ่งนะครับ ว่าประโยชน์ที่ได้รับตามมานะครับ มันดีบ่นะครับ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับตามมานะครับ มันดีบ่นะครับเดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันนะ ก็สิประมาณนี้นะครับถือว่าการเฮ็ดการหยังก็บ่ยากนะครับ วิธีการเฮ็ดก็บ่ยากนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ วิธีการเฮ็ดมันก็ บ่ยากแต่ก็บ่ง่ายนะครับสำหรับ ท่านใดว่าที่มีเครื่องมือนะครับ ก็ถือว่าบ่ยากนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ว่าบ่มีเครื่องมือมันก็สิยากแน่นะครับ เพราะว่า เราต้องไปจ้างเขาเจ้านะครับ ก็ลองฟังเบิ่งนะครับลองเอาไปตามเบิ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้มันสามารถใส่ได้ทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยนะครับบ่บ่บ่เกี่ยงว่า เฉพาะว่าข้างข้างขวาคือเก่านะครับ ตัวนี้สามารถโยกข้างนี้ไปใส่ข้างนั้นก็ได้นะครับ โยกข้างนั้นมาใส่ข้างนี้ก็ได้นะครับ ข้อดีนะครับสำหรับตัวผมนะครับข้อดีนะครับ ข้อดีที่ผมเห็นตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันสามารถ หนึ่งเลยนะครับหูสลักตัวนี้ของผมมันหูบนะครับเพราะว่ารถมันอายุหกปีนะครับนี่ครับ เขาปีที่หกนะครับ หูสลักตัวนี้นะครับมันหูบแล้วนะครับหูบทั้งตัวนี้ นะครับหูทั้งตัวนี้หูทั้งตัวแขนมันนะครับ แล้วมันเห็นให้หางนะครับเวลาเขาใส่โรตารี่หรือว่าตัวผานไถนะครับตัวหางไถ นะครับหรือว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันยกได้บ่สูงนะครับโดยเฉพาะโรตารี่เลยนะครับ โรตารี่นะครับมันยกได้บ่สูงนะครับโรตารี่มันยกได้บ่สูงนะครับ แล้วมันก็มีปัญหาเวลาเราถอยนะครับมีปัญหาเวลาเราถอยนะครับเพราะว่าหูสลักตัวนี้มันหูบ จากของเดิมนะครับมันบ่สูงคืออย่างตะกี้นะครับ ตัวนี้ก็ซอยได้หลายนะครับตัวนี้เราก็สามารถปรับแขนขึ้นได้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันปรับได้ข้างเดียวนะครับเราปรับข้างขวาขึ้นมันก็ขึ้นได้ข้างขวานะครับข้างซ้ายมันบ่ขึ้นนำนะครับ พอให้ตัวนี้แล้วเราสามารถนะครับปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อดีนะครับก็ลองลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับข้อดีของมันนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเลยนะครับเวลาเรา นะครับ ตั้งผานนะครับ ปรับผาน ปรับผานเวลาเรา มองไหนดินมันโลมนะครับดินโลมเราปรับผานหน่อยมันเข่านะครับ แล้วเวลาเรา ดึงแขนกลางเขาจนสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผานมันล่มนะครับผานมันล่มซึ่งนะครับซึ่งผานมันล่มก็จริงนะครับ ซึ่งผานมันล่มก็จริงแต่ว่า มันสิไถบ่ม่วนนะครับ พอผานมันล่มเกินไปมันก็ไถบ่ม่วนนะครับตัวนี้มันก็สิซอยนะครับ ซอยดึงแขนนะครับซอยดึงแขน ให้ผานมันบ่ล่มแต่ว่าเราสามารถ ตั้งตั้งให้ผานบ่เข้าได้แล้วก็เฮ็ดให้เพะเละแล้วก็เฮ็ดให้ผานมันบ่ล่มนะครับเพราะว่าเรา สามารถปรับตัวนี้ได้คือยังรถไถฟอร์ดนะครับนี่นะครับ เราสามารถปรับตัวนี้ได้คือยังรถไถฟอร์ดนะครับการลองเบิ่งนะครับผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิดีบ่ดีนะครับ ในที่นี้คือว่าดีบ่ดีบ่ฮู้นะครับผมลองเฮ็ดเบิ่งนะครับว่ารถเจ้าของนะครับตกแต่งเอานะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ว่าเฮ็ดแบบนี้ดีบ่นะครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับพิจารณาช่วยกันเบิ่งนะครับ ฝากผู้ฮู้นะครับฝากผู้รู้นะครับคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับผู้ใดฮู้ ผู้ใดมีไอเดียดีๆก็คอมเมนต์ให้มันเป็น ความคิดแตกต่างนะครับจากของผมมาเบิ่งนะครับก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับฝากไว้ส่ำนี้นะครับต้นทุนบ่หลายนะครับ ต้นทุนในการเฮ็ดตัวนี้ก็บ่หลายนะครับเฮาเฮ็ดเอาเองมันก็ สิบ่บ่เปลืองปานใดนะครับแต่ว่าคันเฮาจ้างเพิ่นมันก็สิมีค่าแรงแน่นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับสองฝั่งเลยนะครับสลักตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ของเดิม ชุดนี้ของเดิมนะครับตัวนี้ตัดเอาของเดิมนะครับตัวนี้เป็นของมานำ นำเกี่ยวตัวนี้เลยนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแถวบ้านนะครับ ร้านขายอะไรแถวบ้านนะครับนี่ครับ ต่อตัวนะครับคู่หนึ่งก็ตกไป นะครับบ่กี่บาทนะครับสองร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ถือว่า บ่แพงปานไหนนะครับสองร้อย สามร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ก็ใส่ของเก่านะครับตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับตัวนั้นตัวนั้นผมเฮ็ดก่อนนะครับตัวนั้นผมเฮ็ดทดลองก่อนนะครับฝั่งขวานะครับ เฮ็ดทดลองก่อนก็ใส่มาได้ ปีกว่าปีสองปีแล้วนะครับก็ถือว่าสอบผ่านนะครับก็เลยมาเฮ็ดตัวนี้นะครับเพิ่งมีเวลาเฮ็ดนะครับตัวนี้นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ ถือว่าดีนะครับแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับผ่านนะครับโอเคครับสำหรับผู้ใดที่ มักคลิปนี้นะครับ หรือว่ามีความ มีความคิดดีๆต่อจากนี้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับไปพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพามาปั่นหน้าไว้ของนี่นะครับเดี๋ยวจะติดตั้งอุปกรณ์เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ